โอเค กลับมาต่อกันนะครับ ตอน 5 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกราฟกันเลยนะครับ ใน time frame S4 นะครับ มี demand โซนนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจากที่เราดูกันไปเนี่ยราคาทิ้งตัวมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยได้มาพักตัวแล้วก็ทิ้งไส้ไว้นิดหน่อยอยู่ในโซน demand zone ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อเราย่อ time frame เล็กลงนะครับ เราจะเห็นว่า ราคาเนี่ยได้ทิ้งตัวนะครับมาจาก supply ก็คือ supply โซนนี้ทำให้ตอนนี้นะครับ supply เนี่ยเป็นคนคุมเกมอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฝั่ง supply เนี่ยจะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าการที่ supply ได้เปรียบเนี่ยเราต้องมาดูด้วยว่ากราฟเนี่ยเขากลับตัวที่จุดไหนนะครับ อย่างตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยใน time frame เล็กๆเนี่ยเขาสร้าง liquidity ไว้ให้นะครับ สร้าง liquidity ไว้ให้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมีการกลับตัวโซนนี้นะครับ ก็คือโซน demand สีเขียวๆนี่ นะครับของ time frame S4 ตรงนี้แสดงว่า demand S4 เนี่ยสามารถรับราคาไว้ได้นะครับ ถ้ารับราคาไว้ได้นะครับ แล้วราคาเนี่ยได้มีการ เปลี่ยนนะครับ change of character เนี่ยก็คือ มีการ ทำ high ใหม่นะครับที่สูงขึ้นนะครับทำ low ใหม่ที่ไม่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็ มีการ take ตัวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เราอาจจะอนุมานได้ว่ากราฟเนี่ยมีการกลับตัวจาก demand zone นี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องไปดูนะครับใน time frame เล็กๆนะครับ เช่น M5 M1 อย่างนี้นะครับว่าราคาเนี่ยได้มีการ change of character หรือเปล่านะครับ อย่างทรงนี้ก็คือราคาเนี่ยได้มีการทิ้งตัวลงมาใช่ไหมครับทำ swing high swing low swing high swing low นะครับ ก็คือมีการสร้าง pattern นะครับ คือ ลักษณะเหมือน falling wedge นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยได้มีการทำ high ใหม่นะครับ อาจจะเป็นจุดนี้นะครับที่เราอนุมานว่าเป็นจุดที่ change of character นะครับ แล้วลงมาหา demand สมมติว่าจุดนี้นะครับคือการทำ demand ที่ไปทำการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ แล้วราคาเนี่ยได้มาพักตัวทำ swing low ใหม่เนี่ยเราก็อาจจะรอนะครับให้บอสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันในการกลับตัว แล้วก็หาจังหวะเข้านะครับในส่วนของ demand ตรงนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า ใน time frame เล็กๆนะครับ ใน time frame M1 M5 เนี่ยกราฟมี pattern แบบนี้นะครับ เราก็อนุมานได้แหละว่า demand ใน time frame S4 โซนสีเขียวตรงนี้นะครับ สามารถรับราคาไว้ได้ แล้วก็ราคาอาจจะ มากลับมาทดสอบ supply ในโซนนี้อีกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าราคานะครับยังลงอยู่นะครับ ยังลงอยู่ แล้ว ใน time frame ของเขานะครับ time frame S4 เนี่ยมีการปิดตัวต่ำกว่า demand zone ตรงนี้นะครับ แล้วมีการขึ้นมาพักตัวเนี่ยโซนนั้นนะครับ เราก็จะสามารถเข้า sell ได้ทันทีเลย ทีนี้จะเข้าโซนไหนนะครับ แน่นอนครับโซนที่เป็นโซนที่ดันราคาลงไปเนี่ยตรงนี้เข้าได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะ เข้านะครับในจุดที่ เร็วกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะมาย่อยดูใน time frame ย่อยนะครับ ตรงนี้จะมี hidden เล็กๆอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องมาดูก่อนว่าราคาที่เราจะเข้าตรงนี้นะครับ มันได้เปรียบหรือเปล่า วิธีการจะดูว่าเขาได้เปรียบหรือเปล่าก็ให้ลองตีนะครับ Fibo หรือว่าเป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับ ชื่อว่า Gann box นะครับ ก็คือ วัดเลยด้านบนนะครับ ถ้าสูงกว่า 50 เนี่ย เป็นโซนพรีเมียมนะครับ เราเข้าได้ แต่ถ้าต่ำกว่าโซน 50 ก็คือเป็นโซน discount นะครับ ซึ่งถ้าเราจะ sell นะครับ ควรจะ sell ราคาที่สูงกว่า 50 นะครับ แต่ถ้าเราจะ buy คือ buy ต่ำกว่า 50 เพราะฉะนั้นในโซนนี้นะครับ ที่เป็น hidden divergence ของ M15 ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่ เรามาดูนะครับ เรามาดูราคาได้เพราะฉะนั้น ถ้านะครับ ถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างดึกแล้วนะครับ 5 ทุ่มกว่าแล้ว กราฟอาจจะนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวรอ S4 อีกทีนะครับ อีก ชั่วโมง 50 เนี่ยว่าจะปิดนะครับ ต่ำกว่า demand zone ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้แผนเท่านี้ก่อนนะครับ เรายังไม่เปิดออเดอร์ เพราะว่า <coughs> ราคาที่เรากำลังจะรอเล่น sell ลงมาเนี่ย ราคาไม่ได้กลับขึ้นมาทดสอบนะครับ ทิ้งตัวลงไปเลย แล้วก็ไปพักตัวอยู่ที่ โซน demand ของ Time Frame S4 นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเป็นวันแรกของสัปดาห์เนี่ย กราฟก็ยังไม่ได้เข้าโซนนะครับ โซนหน้าเทรดของเราตามระบบของเรา เพราะฉะนั้น รอก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์ไม่มั่นใจนะครับ ก็อย่าเพิ่งเทรดนะครับ งั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งแจ้งเตือนไว้โซนนี้ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่สนใจนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ คิดว่าราคาเนี่ยมีโอกาสกลับตัวโซนนี้ค่อนข้างสูงนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เวลาเดิม มาศึกษาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะครับ แล้วก็ ท่านใดอยากจะมีคู่ไหนนะครับ อยากจะเพิ่มเติมมาให้เรามาศึกษามาวิเคราะห์นะครับ ในการเทรด Forex ร่วมกันนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเกมแล้วก็ ทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปทุกคนนะครับ 5 ทุ่ม 11 นาทีขอบคุณครับ